สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกันในเกม Boomz Origin อีกแล้วนะครับ มี วันนี้ผมไปดูในกลุ่มแล้วมีคนถาม มาว่าด่านนี้ผ่านยังไง ถ้ามีน้ำแข็งเพียงหนึ่งอัน ขั้นแรกเราต้องมีนี่ครับ อาวุธรองซึ่งเป็นฮิว ครับ เราต้องมีตัวนี้ ถ้าเรามีแล้วน้ำแข็งหนึ่งอันก็ไม่ใช่ปัญหาทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูครับ งั้นไปดูกันเลย ขั้นแรกเรา หามุมยิงก่อนนะครับ เราพยายาม เราก็จะได้มุม 37 แรง 65 นะครับ รอบนี้ให้เรา ใช้ฮิวไปเลยครับ เห็นไหมครับ เลือดมันจะเต็มขึ้นมา หลังจากนั้น ให้เรากดแช่ ไปที่มดตัวใหญ่ครับ แล้วก็ ฮิวอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ชนะแล้วได้3ดาวด้วย ง่ายๆแค่นี้เองครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้สำหรับคนที่ เล่นไม่เก่งนะครับ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ โอเค วันนี้ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ